สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องอินดี้นานาสาระกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาจากแอป ช้อปปิ้งแอปหนึ่งนะครับ ไม่บอกชื่อละกันว่าแอปอะไร ซื้อมาในราคาเนี่ยประมาณพันต้นๆ หรืออาจจะใช้ส่วนลดแล้วอาจจะไม่ถึงพันก็ได้นะครับ ตัวเนี้ย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันใช้งานเป็นยังไง ก็ตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ XPX แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอของเขานะครับ มันก็จะมีปุ่มปรับความเร็วลม โหมด แล้วก็จะมีบอกสถานะการทำงานระดับพัดลม อุณหภูมิ PM 2.5 มีตั้งเวลา มีเปิดปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทมาให้ อันนี้เป็นด้านหลังเครื่องนะครับ เครื่องก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ พอดีผมแกะแล้วก็ใส่แผ่นกรองไว้แล้ว เดี๋ยวจะแกะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีแกะก็จับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ดึง เปิดฝาขึ้นมานะครับ พอเปิดฝาขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีแผ่นกรองตัวนี้มาให้นะครับ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยตัวแผ่นกรองเนี่ยเขาจะมีพลาสติกหุ้มอยู่ คือก่อนใช้งานเราจะต้องแกะพลาสติกออกแล้วก็เอาแผ่นกรองเนี่ยใส่ลงไปนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่กรองถ้าเกิดมีพลาสติกหุ้มอยู่ นี่แผ่นกรองนะครับเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นใยกรอง แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นเม็ดเม็ดผงผงดำๆก็คืออาจจะน่าจะเป็นคาร์บอนนะครับ ตัวข้างในตัวนี้ก็จะเป็นตัวดูดอากาศเข้ามาจากด้านหลังนะครับ แล้วก็มากรอง วิธีใส่กรองก็คือให้เอาด้านที่เป็นเม็ดดำสีดำๆเนี่ยอันนี้เนี่ยคว่ำลงไปในเครื่องให้ตรงที่ดึงเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาเข้าไปนะครับ ปิดฝาแล้วก็ใส่ลงไปในร่องเลยนะครับ แล้วก็กด ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามา สาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะครับ ก่อนใช้งานเราก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็มากดที่ปุ่มเปิดปิดตัวนี้เลยนะครับ หน้าจอมันก็จะติดขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัว บอกระดับ ความเร็วลมนะครับ ตรงนี้เป็นโหมดเอาไว้ปรับ ปุ่มปรับระดับความเร็วลมเนี่ยเราสามารถปรับได้ก็คือระดับตรงนี้นะครับ อันนี้มันอยู่ที่ มีขึ้นมา3ขีด ถ้าเราจะเพิ่มแล้วก็กด มันก็จะเพิ่มไปทีละ2นะครับ อันนี้คือแรงสุด ลมมันจะมาออกด้านนี้นะครับ ลมที่กรองแล้ว มันจะมาออกตรงช่องด้านหลังนี่ เดี๋ยวเราปรับลดระดับลงมาให้เหลือ3ขีดแค่นี้นะครับ ส่วนโหมดมันก็จะมีปิดหน้าจอ มีปิดหน้าจอมีเปิดนะครับ ตัวโหมดตัวนี้มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเอาโหมดไหน เราก็กดตาม ขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับ อย่างรุ่นนี้พอเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วเนี่ย เครื่องมันก็จะ ตรวจหาสภาพอากาศก่อนว่าสภาพอากาศเนี่ย เป็นยังไง เราก็รอเดี๋ยวเราก็สักพัก เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นว่าอากาศดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบอก PM 2.5 ก็คือ ตอนนี้อยู่ที่ 022 นะครับ อยู่ที่ 22 มันตรงนี้มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงของมันไม่ค่อยแน่นอนนะครับ แล้วตรงนี้เป็นตัวบอกอุณหภูมิ ตอนนี้อยู่ที่ 27 องศานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโหมดอะไรฆ่าเชื้อ ปล่อยไอออนลบนะครับ แล้วตรงนี้สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ แต่อันนี้ผมจะไม่ได้ตั้ง นี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดปกตินะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองเปิดปิดนะครับปิดเครื่อง เครื่องมันก็จะดับไป ก็ถือว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ พอใช้ได้รุ่นหนึ่งในราคาประหยัดประหยัดนะครับ ใครอยากซื้อมาลองใช้ก็ลอง หาซื้อในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ทั้งแอปสีน้ำเงินและสีส้มอะไรพวกนี้มันมีหมดอะ ลองมาหาซื้อกันซื้อใช้กันได้นะครับ เพราะช่วงนี้อากาศก็ ที่ฝุ่นเยอะ อันนี้เอาไว้ใช้ในห้องนอนนะครับ นี่ ถ้าเราเปิดโหมดความเร็วลมเพิ่มขึ้นเนี่ย เสียงเครื่องมันก็จะดังนิดนึง อย่างสุดเปิดสุดเนี่ย เสียงเครื่องมันก็ค่อนข้างดังนะครับ แต่ผมจะปรับอยู่ที่ระดับ 3 ขีดแค่นี้เอง อันนี้ถือว่าเป็นการรีวิวเพื่อแนะนำนะครับสำหรับเครื่องฟอกอากาศราคาถูกสำหรับใครที่อยากหามาใช้ในห้องนอน ก็ลองมองรุ่นประมาณนี้ได้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ